สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระครับ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่แปดนะครับเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับวันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเหลือเกินนะครับนะฮะ ทั้งไฟไหม้ใช่ไหมไฟไหม้เยอะนะ ไฟไหม้ทั่วโลกเลย ไหม้ป่าไหม้โอ้เยอะแยะนะ นี่เอาประเทศไทยแล้วกันนะครับ ที่ไหม้แล้วดังมากคือ เมาเทนบีครับ ที่สัตหีบนะครับนะก็เลยสงสัยว่า มันเยอะแยะนะผับอะทำไมไม่ไหม้ต้องมาไหม้ที่นี่นะ แล้วก็นี่ครับเมื่อวานนี้ไหม ไอ้ปตทนะครับบนชั้น ตึกเอ็มโก้ชั้นสามสิบสามครับนะฮะ ก็ไฟไหม้ครับนะเออมันเป็นอย่างไร อ๋อไปดูแล้วคือเอาดาวอังคารครับ อังคารดาวมรณะนะครับมันถึงไหนครับ มันไปร่วมกับราหูอยู่ในราศีเมษ โอ้โหชัดเจนเลยชัดเจนเลยนะครับนะฮะพระราศีเมษนี่เป็นธาตุไฟครับไฟอดีต ตามด้วยดาวอาทิตย์ ไฟปัจจุบัน แล้วก็ดาวพฤหัสไฟอนาคต ไฟอนาคตพฤหัสก็เข้าอยู่ในภพวินาศพอดีด้วย ฉะนั้นไฟครับนะจะทำให้ นำความร้อนมา นำความวินาศมาให้นะครับนะตอนนี้เรามาดูว่าไอ้อังคารอยู่ราศีเมษเป็นดาวมรณะนี่นะ ราศีเมษก็มีพลูโต้ครับพลูโต้นี่เป็นเจ้าเรือนนะครับ พลูโต้ก็ไปลอยอยู่กลางฟ้าใน ราศีมังกรร่วมกับดาวเสาร์ครับนะแล้วเป็นยังไง พญายมไงฮะ พญายมลงมาเยี่ยมครับนะฮะฉะนั้นไปตรงไหนครับไอ้ที่มันมีเกี่ยวกับพวก อิทธิพลดาวเสาร์อยู่ที่ไหนนะฮะ ที่มีราหูอยู่นะฮะเลขเจ็ดกับเลขแปดอ่ะ มันมันก็จะมีการเกิดอุบัติเหตุไฟม่งไฟไหม้พญายมไปถึงไปเอาชีวิตคนนะ นะ ก็พอดี ไอ้กรณี ไต้หวันนะครับนะฮะยังไม่ถึงขั้นจะระเบิดนะยังไม่ถึงขั้นคนตายเพราะคนตายไปอยู่โน่นอยู่ที่ยูเครนนะครับนะฮะ ตอนนี้เรามาดูว่าทำไมมันต้องไปไหม้ที่เมาเทนนะครับนะผมไปดูแล้ว นรกเมาเทนครับนะผมว่างี้ครับ คำว่าเมาเทนก็ที่ขึ้นไปที่อาคารนะครับนะ อาคารเป็นรูปอะไรครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับดาวพฤหัสชัดเจนเลยวินาศครับวินาศและธาตุไฟ อันนี้ไม่เหมาะครับไม่เหมาะกับที่จะมาทำเป็นนี่ ทำเป็นแหล่งบันเทิงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นร้านอาหารยังพอได้เป็นแหล่งบันเทิงนี่จบเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ ทาสีดำดาวเสาร์ ดาวเสาร์ปั๊บก็อาคารก็หมดหมดกำลังแล้ว เสร็จแล้วที่สำคัญก็คือว่า ไอ้คำว่า Mountain B นี่นะครับ ภาษาฝรั่งเนี่ยผมถอนได้สามสิบห้าครับ สามสิบห้าเป็นแปดครับเป็นแปดดาวราหูอีกนะฮะเสร็จแล้วเกิดเหตุที่ไหนครับที่สัตหีบ อ่าสัตหีบภูตาหลวงนะฮะ ตอนนี้เป็นยังไงสัตหีบก็เลขเจ็ดสิครับสัตตะมันเจ็ดหีบเจ็ดใบ เจ็ดกับแปดพอดีเลยลงตัว เป็นแหล่งที่เรียกว่า พญายมมาเยี่ยมเลยครับนะไฟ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  เข้าไปเยี่ยมเลยครับนะผมก็มาดูอีกนะครับว่า เจ้าของคือใครครับ เจ้าของคือนายพงศิริ ปั้นประสงค์ครับนะฮะ อายุยี่สิบเจ็ดปี แปลกไหมครับ พงศิริถอดได้สี่สิบห้าครับเลขเก้า ปั้นประสงค์ก็ถอดได้สี่สิบห้าเลขเก้าครับโอ้โหนี่เขาแสดงว่าไปหาอาจารย์ที่เป็นโหรเนี่ย รวมเสร็จแล้วเป็นเก้าสิบมันไม่เหมาะกับอาชีพบันเทิง ไม่เหมาะครับแล้วนี่มันก็เลยเลขเก้าก็บอกได้ไง ภูโต้พญายมครับนะฮะ สองตัวเลยสองตัวเลยนะครับนะฮะเสร็จแล้วอายุยี่สิบเจ็ดอีกสองเจ็ดเป็นเก้าอีกจบ จบเลย ตอนนี้นอนอยู่ห้องขัง นะรอประกัน ฉะนั้นผมได้นับตัวเลขนะฮะ พงศิริครับนะฮะ ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดครับสามแปดยี่สิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้เลขสามอีกแล้ว เลขสามนะครับ เสร็จแล้วก็ปั้นประสงค์อักษรทั้งหมดกี่ตัว เอ่อหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เจ็ดสามยี่สิบแปดได้ห้าครับนะ ได้ห้าแล้วเป็นยังไงครับโอ้โห มันลงเลขมันมันมันไม่ไม่ถูกโฉลกกับอาชีพอ่ะ ไม่เหมาะครับไม่เหมาะรู้สึกเพิ่งจะเปิดนะ แล้วก็ตายเยอะผมก็ไปดูคนที่ตายนะ เอ่อนักร้องที่ไปร้องแทนเพื่อนอ่ะ ชื่อฉัตรชัยชื่นค้านะ ฉัตรชัยถอดได้เลขอะไรครับได้สามสิบ เออ สามสิบครับเลขอะไรครับ เลขสาม ชื่นค้าได้ยี่สิบสองบวกกับสามสิบเท่าไหร่ เป็นห้าสิบสองเจ็ดลงตัวเลย ที่ที่ของเขาแล้วครับนะมาตรงนั้นแล้วไปแล้วนะ ถึงบอกว่าไอ้นี่มันสำคัญมากนะครับการที่จะใช้โหราศาสตร์นี่นะ วิเคราะห์สถานที่อะไรต่างๆนะ ผมถึงไม่กล้าพยากรณ์อะไรแรงๆไง เอาที่เหตุเกิดแล้วมาเอามาเป็นตัวอย่าง ท่านจะได้ดูว่าเออมันจริงไม่จริง คือถ้าเราพยากรณ์ล่วงหน้าเหตุไม่เกิดเนี่ยคนไม่เชื่อ เพราะสิ่งที่ไม่เกิดเนี่ยวิทยาศาสตร์เขาไม่ยอมรับนะนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าโหราศาสตร์นี่ เชื่อไม่ได้ เพราะเราพยากรณ์ล่วงหน้าเหตุมันยังไม่เกิดอ่ะ แต่ถ้าเกิดแล้วจริงเขาเออนี่ใช่เขายอมรับ ฉะนั้นเนี่ยก็ให้เป็นตัวอย่างไว้แล้วครับนะฮะเป็นการศึกษาเป็นกรณีศึกษาสำหรับท่านที่สนใจ ฉะนั้นการตั้งชื่อต้องให้ตรงกับอาชีพ ตรงกับสถานที่นะฮะ มันถึงจะเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ มันหลายอย่างนะ บางทีสถานที่บางทีมันไม่เหมาะกับอย่างนั้นอ่ะ บางอย่างก็เราเราก็ยังว่าแหมตรงนี้ที่มันแพง โอ้ยราคาดีซื้อมาแพงเนี่ย บางทีไม่เหมาะกับคุณครับไม่เหมาะกับอาชีพไม่เหมาะกับสิ่งที่คุณจะทำนะฮะก็อย่าไปซื้อ มันถึงจะไปได้แบบไฟไหม้ทีเดียวจบเลย แล้วมีคนตายสิบห้าศพแล้วนะ โอ้โห เห็นแล้วน่าน่าใจนะ แล้วคนรุ่นใหม่นี่เที่ยวชอบจะผมไม่เข้าใจนะ ถ้าไม่ชอบไปฉลองวันเกิดกันแล้วกลายเป็นวันตาย นี่มีนะฮะมีอยู่กลุ่มหนึ่งไปหกเจ็ดคนมั้ง ไปฉลองวันเกิด เมียโทรไปบอกว่าเมื่อไรจะกลับเนี่ยเดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวเรียกอยู่ในเนี้ย เรียบร้อยเลยครับได้กลับแน่กลับบ้านเก่า ครับอันนี้ก็จึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับนะ มันเหตุจังหวะพอดีครับนะมันก็ไฟ spark ช็อตกันนะนะ แต่แล้วหลังคาเขาว่าไง หลังคาเอายางรถยนต์เก่าเข้าไปไว้บนหลังคา เอาไปทับไอ้บัตเตอร์ชีตมันเบาอะนะกลัวลมตีออก โอ้เห็นแล้วแหม อนาถครับอนาถนะ มันผิดลักษณะครับนะถึงบอก อะไรก็แล้วแต่ครับนะถ้าเราไม่เชื่อเรื่อง โหราศาสตร์ก็ต้องหาสินแส จะทำอาชีพอะไรนะครับมันก็จะมีศาสตร์ทำไมอ่ะ เพียงแต่ว่าหาคนที่เขาเข้าถึงไหมเข้าใจไหม การที่จะทำอะไรเนี่ยปลูกบ้านทำลงธุรกิจหรือแล้วแต่ต้องดูสถานที่ เขาเรียกไปดูฮวงจุ้ยไงดูตีลี่ไง นะ ดูตีลี่ดูต่างๆนั่นไหม มันถูกโฉลกไหม เออดินดินเอาว่าดินดินกันเหมาะดินไหม ลมดีไหมน้ำดีไหมใช่ไหม คือคือจริงๆอ่ะตีลี่นี่คือหมายถึงว่าความมั่นคงอ่ะเจ้าที่เจ้าทางอ่ะแหละ เราก็ดูซะ เออแล้วจะทำอาชีพอะไรตรงนั้นจะถูกโฉลกไหม อย่าให้ไปเป็นอริศัตรูนะครับนะ คุณลองไปปลูกปลูกร้านนะ ใหญ่ๆตรงข้ามวัดสิครับตรงกระสานสิครับรับรองได้เลย อยู่ไม่นานครับมีปัญหาตีกันตายยิงกันตายในร้านเนี่ย แต่ว่าถึงบอกว่าตำรับตำราคัมภีร์ต่างๆเขาเขียนบัญญัติไว้เลยนี่อย่างนี้อย่างนี้ห้ามอย่างนี้นะทีนี้เขาบอกโอ้ยทำไมห้ามทำไมได้ทำเลดีเหลือเกิน คนมาทำบุญวัดมาเลยวัดโอมาเที่ยวงานวัดออกมากินอาหารได้ไหม เขาเอาด้านการค้าด้านรายได้เอาไปเป็นตัวหลักนะ เขาไม่มองอย่างอื่นเลยครับนะ <laughs> ถึงบอกว่า ฉะนั้นท่านทุกท่านที่ฟังผมนะ ถือเราเป็น เอฟ ซี กันนะครับเราก็บอกกล่าวกัน เตือนลูกเตือนหลานเลยครับนะอย่าไปเชื่อสมัยใหม่จนเกินไป มันต้องหลายๆอย่าง ผสมผสานกันนะครับนะของเก่าบ้าง นะของของใหม่คือวิทยาศาสตร์เอามาผสมกัน มันบอกโอ้ยแหมวิทยาศาสตร์บางทีไม่เชื่อไม่ได้แหละก็ใช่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  วิทยาศาสตร์เขาไม่เคยเชื่อเลยครับนะใช่ไหมไม่เคยเชื่อ เรื่องเพราะโหราศาสตร์นี่มาโหราศาสตร์คือเรียนรู้ธรรมชาติแต่นี่เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย มันยังไม่เกิดอ่ะใครจะมารับรองกับวิทยาศาสตร์ไม่ได้ต้องรับรองสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ยจบนะ ฉะนั้นผมถึงบอกอ่ะ ตอนหลังนี่ผมพยากรณ์ท่านผมจะเบาลงเยอะนะ ผมกลัวไปกระทบหลายอย่างหลายเรื่องเลยครับนะฮะมันก็เลยเขาเรียกว่า ผมไม่เอาผมไม่เอาวิวนะ ไม่เอาว่าโอ้ต้องให้คนแตกตื่นไม่เอาผมผมดูเก่าๆแล้วไอ้วิวไหนที่มันขึ้นเยอะเรารู้เลยถ้าเป็นการทำมาค้าขายนะต้องการวิวนะเอาจันเกิดเลยเอาอย่างนั้นมาพยากรณ์เลยยิ่งพยากรณ์แรงๆนี่นะแล้วก็เอาคนที่ดังๆที่คนกำลังชอบนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลง เราไม่ต้องการครับนะ เราต้องการเนี่ยให้เป็นความรู้เป็นวิชาการ หมายความว่า เราก็จะเขาเรียกอะไร เอ่อ ให้ความรู้อะนะฮะเป็นวิทยาทานนะฮะก็เลยบอกกันไว้นะ ติดตามผมไปเถอะผมจะมีดีๆมาออกเยอะเอาต้องค่อยๆแล้วค่อยๆ ของพวกนี้ ต้องมีเหตุมีผลกับแล้วก็มาออกอย่างเงี้ยมีข่าวเงี้ยไหมอย่างเงี้ยบอกเห็นชัดไหมล่ะ เหมือนบอกครับชื่อดีแต่ไม่เหมาะกับอาชีพนะ แม่นามสกุลเลขเก้าเลขเก้ามันใช้ไม่ได้นะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่เรามาทำบุญกันดีกว่าครับนะเพื่อจะได้หยุดรอดแคล้วคลาดสิ่งที่จะไม่ดีจะเกิดขึ้นนะครับนะ ผมเองตอนนี้ก็สู้กับสังขารหนักพอสมควรนะฮะเพราะอะไรเพราะดาวอังคารกับราหูมันเล็งผม ผมอยู่ราศีตุลมีราหูอยู่มีอาทิตย์อยู่ นะครับ มันเล่นผมหนักเหมือนกันนะครับนะงวดนี้นะ โอ้โหอาการเพราะอะไรบ้างอาจจะสู้ได้ครับสู้ได้สู้ได้ เออก็มัน มันทรมานนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเรามีสมาธิ แล้วก็สวดมนต์ซะว่าเนี่ยตั้งใจว่า หลังจากหายดีแล้วนะหมายถึงว่า ฉี่เป็นปกติแล้วนะฮะผมก็ว่าจะไปสวดมนต์สัก ร้อยแปดคาบสวดทุกวันเลยนะฮะผมมีเครื่องมือสอดสวดแล้วนะมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะสวดทั้งจีนทั้งไทยนะครับนะ เออ เอาละวันนี้ก็มาร่วมบุญกันดีกว่า ก็เลยบอกว่าอย่างที่ผมไปสร้างตำหนักเทพราหู พุทธเกษตรมาตรฐานทำไมไปสร้างที่นี่ จริงๆผมมีที่พันกว่าไร่ที่นู่นครับที่เพชรบูรณ์บึงสัมพันธ์ จะไปสร้างตรงนั้นครับ แต่ยี่สิบห้าปีไม่สำเร็จครับเพราะฮวงจุ้ยไม่ให้ มันแค่บึง นะครับ โอ้ไอสิ่งที่ผมทำนี่มันยิ่งใหญ่ ก็เลยต้องยอมเอาที่ตรงนี้เอาเกาะมาเนี่ยอุทัยนี่นะฮะ พอเช็คฮวงจุ้ยสารพัดแล้วโอ้โห เช็คถึงภูเขาแม่นงแม่น้ำตามที่หลักฮวงจุ้ยเขาบอกนะมันครบถ้วนเลยอ่ะ ท่านเชื่อไหมว่า อุทัยนี่นะฮะ มีเทือกเขาอยู่นะ ห้าอุทยานแห่งชาติขุนเขาเยอะมาก มีจังหวัดอุทัยหนึ่งละ ห้วยขาแข้งแล้วก็ยังมีสุพรรณ แล้วก็มี นเรศวรนะ กาญบุรี แล้วมีนครสวรรค์กำแพงเพชร กำลังทำอยู่ครับนะ มันมีห้าขุนเขาอยู่เบื้องหลังเลยครับนะอยู่เบื้องหลัง แล้วก็วิหารเราขึ้นมาบนบนบนเนี่ยนะ แล้วก็ที่ตำหนักตำหนักตำหนักไอ้เซียน แล้วก็ ธรรมศาลาครับมันอยู่หน้าพอดีลงลงลงแม่น้ำแม่น้ำก็อยู่นครสวรรค์ครับนะฮะรวมมาปิงวังยมน้ำนะสแกกลางอีกห้าสายมา ภูเขาห้า น้ำห้าโอ้โห แล้ว ฝั่งฝั่งชัยนาท มีธรรมธรรมจักรครับนะโอ้โหเยอะมากวันนี้จะเขียนกำลังคิดอยู่ว่าจะเขียนเป็นเป็นภาพดีไหมเป็นเป็นเป็นการ์ตูนนะฮะบรรยายแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยให้ดูง่ายเพราะคนสูงอายุไม่อ่านหนังสือเลยผมมองแล้วนะฮะ แล้วก็เล่นไอ้นี่ไม่เป็นด้วยเล่นโซเชียลก็ไม่เคยเป็นและไลน์ไม่เป็น ก็เลยคิดว่าเอาง่ายๆสื่อว่าให้เป็นประโยชน์นะครับนะก็เลยบอกความว่าใครจะร่วมทำบุญก็เชิญนะครับนะ เรื่อช่วยกันหนุนสะเดาะเคราะห์นะฮะเสริมเสริมดวงเสริมบารมีครับนะฮะ ก็บริจาคมาครับเอ่อ ก้อน หินหยกขาวนะฮะ บริจาคมาห้าร้อยบาทเพื่อสลักชื่อนามสกุลเอาไปติดไว้บนเสาวิหาร ก็น่าจะใช้ประมาณสัก หลายหลายหลายหมื่นหลายหมื่นก้อนนะ เพราะเสาทั้งหมดมีสามสิบหกต้นที่ต้องดูอีกทีนะฮะนะครับนะฮะแล้วก็ ทำบุญสี่ก้อนเราจะมีนี่ให้ครับอ่า อ่า ก็บอกน้ำกวนอิมนะครับนะ <laughs> ตอนนี้กินยาเยอะไปทำให้สมองมันคิดช้าไม่คล่องนะไม่คล่องนะฮะก็เชิญนะครับนะแล้วมีอ้อยดำด้วยนี่แหละครับผมรอดเพราะอ้อยดำนี่แหละครับนะ โอ้โหไม่งั้นแย่เลย ใช่ไหมก็เจอหมออีกแล้วครับหมอคนเก่าก็บอกโอ้นี่คุณไม่ทำไม่ไม่ไม่เยี่ยมมันผ่าตัดต่อมลูกหมากคุณเนี่ยมันโต <laughs> ผมครับมันมันมันกี่ปีมาแล้วครับนะมันโตมาเยอะแล้วครับนะแล้วก็ผมไม่ทำอะไรมันก็อยู่ได้ครับ ฉี่สะดวกสบายไม่มีปัญหานะอันนี้ก็เลยคุยให้ฟังกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ฮะมันเป็นไปตามธรรมชาติ และอายุวัยสังขารนะครับนะแต่เราแก้ได้เราป้องกันได้เราช่วยได้เราเสริมได้ครับนะวันนี้ผู้ร่วมบุญมาครับนะก็ มาสม่ำเสมอดีครับนะ สวัสดีครับอาจารย์ เก่งกาจนะ อัมพรวิทยาการโกวิทค่ะ ได้ให้ลูกชาย สุรัตน์โอนเงินมา สร้างตำหนักเทพราหูงวดที่สองจำนวน สามพัน บาท รวมสองครั้ง แปดพัน บาท ที่เหลือจะทยอยโอนมานะครับไม่เป็นไรครับไปสบายๆนะฮะทำบุญแล้วอย่าไปเครียดและอย่าไปกังวลนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเรื่อยๆนะครับนะแล้วบุญจะส่งเสริมเราทำให้เราแคล้วคลาดครับนะ ผลบุญในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงได้ผ่านพ้นเพศภัยต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยครับโอ้ได้ได้ได้ด้วยเถิดนะฮะและขอให้อาจารย์เก่งกาจพร้อมทั้งทีมงาน ทุกท่านจง ได้รับผลบุญในครั้งนี้ของข้าพเจ้าด้วยนะคะ สาธุสาธุครับโอ้สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณพิพัฒน์ ทรัพย์ ยะโสทรัพย์ยะสโรจน์นะครับนะฮะ เพื่อนของคุณอลิสาแซ่อึ้ง ได้โอนมาร่วมทำบุญพระป่าสร้างตำหนักเทพราหูงวดที่แปด ตามที่จองไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมแปดครั้งเป็นเงิน เก้าพันหกร้อย บาทสาธุยินดีในบุญนะครับ ครับหมูนิตาแย่ว่าจะไปวัดสายตามาเนี่ย มันเริ่มมัวพร่าครับมันมันไกลอ่ะใกล้ๆมองไม่เคยเห็นนะครับนะ คุณอลิสาแซ่อึ้ง ขอร่วมสะสมบุญ วันพระด้วยกองทุนสร้างตำหนักเทพราหูหนึ่งกอง ครั้งที่สามสิบ เป็นเงินสามร้อยสิบสองบาท รวมสามสิบครั้งเป็นเงิน เก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทสาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณพิษณุพงศ์ ชีววิสุทธิชัย โอนเงินทำบุญในนาม แม่กชพร วิรัตนายง พ่อไตรสิทธิ์ ชีววิสุทธิชัย และครอบครัว รวมสร้าง พระตำหนักเทพราหูครั้งที่หนึ่งเป็นเงิน สามพัน บาทค่ะสาธุยินดีในบุญนะครับ คุณปุณ คุณปุณณวินันท์นะครับ ชยานัทชีวาพร และลูกชาย นายพัชรกรพงศ์ ชยานัทชีวาพร ขอจองพระป่าสร้างตำหนักเทพราหูหนึ่งกอง พร้อมทั้งโอนมาให้ครั้งที่หนึ่งเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท สาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณพันพิรุณ รุจิพินโยนนท์ ได้โอนเงินมาร่วมทำบุญประจำเดือนนี้จำนวนสี่ร้อยบาท บวกสองบวกสองร้อยบาทรวมหกร้อยบาท แบ่งเป็นเงินทำบุญ ของผู้ร่วมทำบุญสองคนคือ คุณจังสูปิง และลูกๆร่วมสร้างธรรมสถานหนึ่งร้อยบาท และร่วมสร้าง องค์พระแม่กวนอิมหนึ่งร้อยบาท รวมสองร้อยบาท คุณพันพิรุณ รุจิพินโยนนท์ เหล่าติงปอนะฮะร่วมสร้างธรรมสถานหนึ่งร้อยบาท ร่วมสร้างองค์พระแม่กวนอิมหนึ่งร้อยบาท ร่วมสร้างองค์พระราหูหนึ่งร้อยบาท และวิมานท่านหนึ่งร้อยบาท รวมสี่ร้อยบาท สาธุครับยินดีในบุญนะครับ คุณปุญชนัทค่ายข่ายม่าน ได้โอนเงินมาร่วมสร้างตำหนัก ราหู สามวันตั้งแต่วันที่ห้าถึงเจ็ดนะครับ สิงหาคมหกห้าแล้วครับ รวมสามครั้งครั้งละ เอ่อ ครั้งที่ยี่สิบสาม สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ครั้งที่ยี่สิบสี่ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครั้งที่ยี่สิบห้า สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท รวมยี่สิบห้าครั้งเป็นเงิน เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บุญที่หนูตักบาตรทุกๆเช้าเนี่ย ขอให้ท่านอาจารย์เก่งกาจและครอบครัว พร้อมทีมงานทุกท่าน จงมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถ สมบูรณ์ตลอดเวลานะคะ ขอให้งานท่านอาจารย์เก่งกาจสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้ ทุกประการนะคะ และขอให้ ตัวหนู มีโชคลาภ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สาธุครับ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับขอให้โชค ดีสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะครับ และขออนุโมทนาสาธุกับท่านที่โอนมาทำบุญแบบไม่ประสงค์ออกนามมียี่สิบบาทแปดสิบบาทด้วยครับ สาธุครับตอนนี้เราก็มีพระป่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กองนะฮะ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ครับ
คุณวิภพสวัสดีครับอาจารย์ คุณแบ็คพิกสวัสดีค่ะอาจารย์ คุณพรบุภาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณพาราดอน ตายหมู่สวดมนต์มักมีคนบอกว่าจะมีสิ่งเร้นลับ เร้นลับต่างๆ มาขอส่วนบุญเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
จริงจริงครับอันนี้ผมรับรับประกันเลยเลยครับด้วยหัวเลยครับนะ ที่แรกผมก็ไม่เชื่อนะครับนะไอ้เมื่อปีห้าเก้าอ่ะ ห้าเก้านะก็ผมป่วยเข้าโรง ไอ ซี ยู เลยนะ โอ้โหที่โรงพยาบาลวิญญาณเยอะมาก มันมาหลับหลับ พอลืมตาหลับตาไม่ได้ครับโอ้โหมันมากันเพียบเลยครับ มาขอครับนอนทั้งคืน ก็เลยต้องสวดมนต์แล้วก็แผ่นะเมตตาแผ่กุศลให้บอกไม่เป็นไร มือคุณทำให้ผมหายเร็วๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำบุญงานใหญ่ให้เพราะพวกนี้เยอะมากเพราะบุญแค่นี้ผมไม่พอให้หรอก เลยสร้างพุทธเกษตรธรรมสถานมาห้าเก้าไงก็เลยมาเริ่มตรงนี้แหละโอ้โหเยอะมากครับพวกสัมภเวสีที่ยังไม่ไปเกิดนะ ไปไม่ได้ครับมีจริงครับ คนที่เวลาดวงตกถึงจะเจอครับพลังมันอ่อนเนี่ยถึงจะปะทะได้นะฮะวันนี้จะคุยให้ฟังครับ
คุณบรรณาวิชยาสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณทิติพลสวัสดีครับอาจารย์เก่งกาจ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนานต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
งานบุญสำเร็จสมหวังครับ
ขอบคุณครับ
คุณทอสสวัสดีครับ คุณคุณสวัสดีครับ ขออนุญาตรับชม คุณนภัสยานสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณสมสกุล ประมาทศีลข้อห้าเจอเลยสองครั้งแล้ว
สุราสุรา
คุณเกษมสวัสดีครับอาจารย์
ครับคือจริงๆนะฮะทุกสิ่งทุกทุกอย่างฮะ มันมีหมดครับนะฮะมันให้เขาเขียนตำราไม่ได้ครับนะผมเห็นดูหนังเป็นบางเรื่องเลยครับมันมีวิญญาณมีสองภพอะไรเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราเข้าไม่ถึง แล้วเราไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจก็เลยไม่รู้ก็บอกไม่มี มันมีครับมันมีครับนะฮะ ยิ่งค้นคว้ายิ่งเจอครับนะ แล้วมันก็เนี่ยเราต้องรู้ว่าเดือนนี้ต้องระวังอะไรครับไม่เดินทางเพราะว่า อังคารมันแรงไง ก็ต้องอย่างอื่นระวังครับมันก็มาเข้ากับสังขารครับนะแล้วดาวอังคารนี่มันคือต่อมลูกหมากครับนะอวัยวะเพศครับนะก็จริงๆอ่ะฉี่ไม่ออกเฉยเลย <laughs> ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็เลยบอกให้ฟังว่า จงเชื่อเถอะ ทุกสรรพสิ่งที่ที่เห็นนะฮะ เขาปรากฏเดี๋ยวข้าจะมาขอส่วนบุญคุณก็ทำบุญให้เขาเถอะแล้วคุณจะมีโชคครับนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ พรอันใดอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่ผู้บริจาค ร่วมสนับสนุนพุทธเกษตรธรรมสถาน ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกพระพุทธเจ้าสามภพนะครับนะฮะสัมปอฮุกนะครับนะฮะพระโพธิสัตว์กวนอิม ทั้งแปดสิบสี่ปางนะครับจงดลบันดาลนะครับให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะฮะ อายุมั่นอายุมั่นคง แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัย ห่างไกลจากสรรพภัยสรรพโรค ขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ มีเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้ครอบครัวมีความกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคี ขอให้ทุกท่าน จงมีชีวิตที่มั่นคง ปลอดภัย ร่ำรวย ชั่วนิรันดร์กาล